Test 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 ทดสอบทดสอบเสียงทดสอบเสียงโลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โลทดสอบทดสอบทดสอบ สวัสดีครับสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับผมกับศรัทธา channel หนึ่งเก้าเจ็ดครับพี่น้องครับ ครับวันนี้ก็ เวลาเหมือนเดิมครับ ตก บ่ายตกเย็นมาแล้วครับอากาศแดดร่มลมตกบรรยากาศดีๆครับพี่น้องครับ ครับวันนี้ก็ได้อาราธนาตะกรุดหลวงพ่ออ๊อดวัดสายไหมนะครับพี่น้องครับ เป็นตะกรุดลูกปืนครับผม ขนาดพกพาติดตัวแบบง่ายๆนะครับพี่น้องครับ มารับชมกันเลยนะครับ ครับนี่ก็คือตะกรุด หลวงพ่ออ๊อดนะครับผมหรือว่าพระอาจารย์อ๊อดวัดสายไหมนะครับ เป็นตะกรุดที่มีชื่อเสียงเรียงนามแล้วก็โด่งดังมากนะครับในยุคนั้นนะครับผมยุคเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ยุคเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับพี่น้องครับ ตัวกับผมเองนะครับก็เคยได้ไป ไป วิ่งเช่าหาตามวัดวาต่างๆนะครับผมทางแถบ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ทางจังหวัดขอนแก่นก็มีนะครับผมสาย ของพระอาจารย์วัดสายไหมนะครับอาจารย์อ๊อดวัดสายไหมท่านก็เคยมาที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมก็ได้ไปเช่าหาบูชามาแต่ไม่ใช่ดอกนี้นะครับแต่ไม่ใช่สองดอกนี้นะครับ สองดอกสองดอกนี้คือได้มาจากชาวบ้านนะครับผม ชาวบ้านที่บ้านละแวกใกล้ๆกันนี่แหละครับ เป็นชาวบ้านที่สนิทสนมกันมานะครับได้ไปขอเช่าบูชากับเขามา เพราะว่า เป็นตะกรุดของ สามีของเขานะครับผมสามีของ แกนะครับผมสามีแกก็ได้ เลิกหา <laughs> กันไปเลยทิ้งสมบัติไว้ให้ภรรยานะครับผมก็ได้ สืบทอดต่อนะครับได้เช่าหาบูชามาเป็นตะกรุดขนาดพอดีครับผมตะกรุด ขนาด ลูกปืนนะครับผมขนาดตะกรุดลูกปืนขนาดจุดสามแปด special นะครับ นี่ครับ ตะกรุดที่ เป็นตะกรุดลูกปืนที่ยิงออกแล้วนะครับไม่มี เขม่าวดินปืนอยู่ข้างในนะครับผมไม่มี วัตถุไม่มี ดินปืนที่อยู่ข้างในที่เป็นอันตรายอันนั้นไม่มีนะครับได้ทำการลั่นไกไปแล้วนะครับพี่น้องครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ด้านนี้ก็จุดสามแปด special แต่เป็น ขนาดกระสุน ขนาดกระสุนหรือว่าขนาดปลอกลูกปืนจากคนละคนละแบบนะครับผม อันนี้เป็นทองแดง หรือว่าทองเหลืองนะครับอันนี้ทองเหลือง ในนี้เป็นสแตนเลสนะครับขนาดของลูกปืน ลูกกระสุนลูกปืนจะจะไม่เหมือนกันอันนึงเป็นสแตนเลสนึงเป็นทองเหลือง ก็มีหลายรุ่นนะครับผม บางดอกก็จะเป็นทองเหลืองหมดนะครับบางดอกก็จะเป็นทองเหลืองหมด บางดอกก็ จะเป็นสแตนเลสก็แล้วแต่ทางวัดนะครับผมแล้วแต่ทางวัดจะจัดทำมา แล้วก็มาให้พระอาจารย์ ปลุกเสกนั่งปกปลุกเสกนะครับ ด้านในก็จะเป็น แผ่นตะกรุดนะครับแผ่นตะกรุดเป็น ส่วนมากจะเห็นนะครับผมเห็นหลาย <coughs> ครูบาอาจารย์ครับได้ ทำ <coughs> ทำการ ถอดให้ดูนะครับถอดให้ดูแกะให้ดูครับอันนี้ผมไม่กล้าถอด เพราะว่าผมได้พกติดตัวนะครับผมได้พกติดตัวไปตลอดนะครับ ไม่ว่าไม่ว่าจะ ขึ้นรถขึ้นเรือไปเหนือล่องใต้ ผมจะใส่กระเป๋าพระติดตัวตลอดนะครับผม ติดตัวตลอดเลยไม่กล้าแกะให้พี่ๆเพื่อนได้ดูนะครับ แต่ด้านในนะครับมีครูบาอาจารย์ให้แกะให้ดู มีตะกรุดนะครับผมตะกรุดจริงๆก็อยู่จะดูอยู่ด้านใน เป็นแผ่นทองทองเหลืองนี่แหละแผ่นแผ่นทองเหลืองหรือทองแดงนะครับผมเป็นแผ่นทองนะครับผมแผ่นทอง ทางวัดก็จะทำการม้วนอาจารย์อักขระยันต์แล้วก็ม้วน ม้วนยัดใส่ข้างในแล้วก็ปิดด้วย ปลอกลูกปืนนะครับผมปิดปิดเพื่อความแน่น หนาถาวร ไม่หลุดไม่คลอนแต่เขย่างี้ก็จะมีเสียงนะครับมีเสียงดัง ก็แกลกก็แลกคล้ายๆกับเสียงกิ่งนั่นแหละครับ <laughs> เหมือนกับภาคกิ่งนะครับ ตะกรุดที่มีตำนานเล่าขานกันมาว่าถ้าใครพกติดตัว ส่วนมากจะเน้นไปทาง แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับของสายพระอาจารย์อ๊อดวัดสายไหมนะครับจะเน้นไปทางแคล้วคลาดปลอดภัย มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับผมผมได้นำ ตะกรุด อาจารย์อ๊อดนะครับผม พกติดตัวติดกระเป๋ากระเป๋าเสื้อ ได้มาใหม่ๆนะครับวันนั้นเช่ามาเช่ามาจากวัดใหม่ๆ พกติดกระเป๋าเสื้อ แล้วเดินเข้าห้องน้ำครับเดินเข้าห้องน้ำไม่รู้ไปไป ลอด ราวตากผ้าหรือว่าอะไรไม่รู้นะครับผมวันนั้นก็เป็นรู้สึกว่า จะเมาๆหน่อยนะครับผม <laughs> พูดตรงๆเลยครับ เป็นเบลอๆนะครับผมเบลอๆมีฤทธิ์แอลกอฮอล์ผสมด้วยมั้งครับวันนั้นครับมันก็สิบกว่าปีผ่านมาแล้วครับเล่าประวัติให้ฟังคร่าวๆ เดินออกมาครับผม จากกระเป๋าเสื้อผมที่ไม่มีรอยขาดไม่มีรูรั่วรูขาดนะครับผมผมกระเป๋าเสื้อ เอามือมาคำดูตะกรุดเอ๊ะตะกรุดหายไปไหน ก็แปลกมากนะครับ ทั้งๆทที่ไม่มีรอยรั่วรอยอะไรนะครับกระเป๋าไม่มีรอยขาด ชักรูเลยครับผมมันหายไปไหนก็ก็งงมากเป็นเป็นปาฏิหาริย์มาก ชวนให้คิดมากว่าเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมาก มีหลายเรื่องนะครับผมหลายคนที่เอาไปใช้หลายคนหลายท่านที่เอาไปใช้ไม่ว่าจะเป็น ข้าราชการทหารตำรวจนะครับเอาไปใช้ก็มีประสบการณ์เล่าขานกันมา เยอะแยะมากมายนะครับ เล่าทั้งวันก็ไม่หมดหรอกครับ ก็แล้วแต่ใครจะนับถือนะครับใครจะนับถือศรัทธา ของทุกอย่างถ้าเรามีความเชื่อและศรัทธามันก็มีพุทธานุภาพอยู่แล้วในอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ จะมีอักขระ อันนี้เป็นตัวหนังสือครับเนี่ย ตอกอักขระ ตัวหนังสือ เขียนว่าไง เหมือนกับตัวสอเสือนะครับ เหมือนกับตัวสอเสือ แล้วก็คล้ายๆกับสระอานะครับตรงนี้ ตรงปลอกลูกปืนสแตนเลสนี้นะครับ ส่วนด้านนี้ ด้านนี้ ดูด้านนี้ก่อน ด้านนี้วัดสายไหมนะครับวันนี้ด้านนี้ตอบคำว่าวัดสายไหมนะครับ ตอบคำว่าวัดสายไหม นี่คือ รอยตอกนะครับจากทางวัด รอยตอกจากทางวัดก็ คมชัดนะครับคมชัด ไม่เบลอนะครับไม่เบลอ ของเก๊ไม่เคยเห็นนะครับผมไม่เคยเห็นของเก๊เลย นี้ได้มาจาก ชาวบ้านนะครับผมชาวบ้านละแวกใกล้ๆกันนี่แหละ ของสามีเขาอย่างที่เล่าไปนะครับ ของแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม ด้านในก็จะฝังตะกรุดแผ่นทองลงอักขระยันฝังตะกรุด ในช่วงสิบเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมาท่านพระอาจารย์วัดวัดสายไหมท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ ในยุคนั้นสมัยนั้นยังไม่มีโซเชียลนะครับผม พวกโซเชียลที่เราใช้กันทุกวันนี้ยัง ไม่ค่อยมีนะครับผมยังไม่ค่อยเจอนะครับส่วนมากจะลงแต่ข่าว ทีวีนะครับโทรทัศน์หรือว่า ออกอากาศตาม วิทยุ ท้องถิ่นหรือว่าตาม หนังสือพิมพ์นะครับส่วนมาก จะพาดหัวข่าวเรื่องเกี่ยวกับ วัตถุมงคลของพระอาจารย์อ๊อดวัดสายไหมนะครับก็ไม่ธรรมดาท่านเป็นเกจิ อาจารย์ที่เข้มขลังเหมือนกัน เหมือนเหมือนหลายองค์นะครับพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็เป็นของอาจารย์อ๊อดวัดสายไหมเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ของอาจารย์อ๊อดวัดสายไหม นะครับ แต่อันนี้เป็นตะกรุดขนาดห้อยคอนะครับ ขนาดห้อยคอ ก็แล้วแต่นะครับจะห้อยคอก็ได้หรือว่าจะคาดเอวก็ได้ เพราะว่า องค์นี้ตะกรุดดอกนี้ผม ที่แรกผมก็ว่าจะคาดเอวครับผมดูเชือกแล้วอันนี้เชือกมาจากวัดนะครับ มาจากทางวัดนะครับผม เชือกสั้นนะครับเชือกสั้นนิดเดียวนะครับไม่ไม่ยาวเท่าไหร่ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นตะกรุดขนาดห้อยคอ ผมก็เลยไม่ไม่กล้าคาดเอวนะครับ นี่ครับผมของอาจารย์อ๊อดวัดสายไหมสายไหมเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ด้านในก็จะมีอักขระยันต์นะครับ เอากล้องส่องกล้องขนาดสิบเอ็กส่องมาได้ครับต้อง <laughs> ต้องมาส่องของแท้นะครับผม ดอกแท้ถ้าส่องผ่านโทรศัพท์นี้ไม่ไม่เห็นหรอกครับ ไม่ค่อยชัดนะครับผม แต่มีอักขระยันต์นะครับอยู่ด้านในนะครับมีอักขระยันต์อยู่อยู่ด้านใน อยู่ด้านในใต้ของ พลาสติกนะครับใต้หลอดพลาสติกนี้จะมีตะกรุด จานทางวัดก็จะจานยันลงไป ก็เหมือนกับตะกรุดลูกปืนนี่นะครับ แต่ตะกรุดลูกปืนนี้ ส่วนมากจะพกติดตัวนะครับไม่ค่อยมีคนเอาไปคาดเอวนะครับ ส่วนมากจะอัดกรอบบางคนก็ไปถักเป็นเชือก ถักเป็นเชือกห้อยคอก็แล้วแต่นะครับบางคนก็ ไปอัดกรอบเลี่ยมกรอบ ห้อยคอหรือคาดเอวก็มีแต่ส่วนมากจะห้อยคออันนี้ก็ ก็แล้วแต่ ความศรัทธาของเราดีหมดครับไม่ว่าจะคาดเอวหรือว่าห้อยคอ ของดี ถึง ไปทำยังไงก็ดีครับขอให้เราศรัทธานะครับผมเชื่อมั่นและศรัทธาก็ดีไปหมดนะครับพี่น้องครับ ครับคลิปนี้ก็ ไม่ยาวมากนะครับก็ประมาณเก้านาทีกว่าๆก็ยังไงท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังก็ขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ในสากลโลกนะครับผมช่วยปกปักรักษาคุ้มครองให้ ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของศรัทธา channel ก็ขอให้มีความสุข ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วย ร่ำรวยตลอดปีตลอดไป พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ